الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال كذلك سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال كذلك جل شأنه يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم พี่น้องครับ ก็ดำเนินไป ตามปกติของเวลา โดยเฉพาะช่วงนี้ ก็ ขึ้นสู่ศักราชใหม่ ของสากล โดยเฉพาะพุทธศักราช 18 เพิ่งจะขึ้นมาได้3วัน แต่ วันที่ในขณะนี้ ตรงกันพอดีครับ เดือนมกราคม วันที่3เดือนรอญับ ก็วันที่3เหมือนกัน ในอาหรับนะครับ แต่ใน ที่นี้วัลลอฮุอาลัมเท่าไหร่แล้ว ซึ่ง รอญับ เป็นเดือนค่อนมาทางข้างหลัง6เดือนผ่านไปแล้ว ก็เหลืออีก6เดือน จะหมดปี ฮิจเราะห์ศักราช 1446 ก็พอดีว่า ในเดือนอาหรับทั้งหมดมี12เดือน4เดือนที่อัลเลาะห์จัดให้เป็นเดือนฮาราม เดือนฮาราม และฮารามในที่นี้ไม่ใช่ ห้ามแต่งงานห้ามปลูกบ้านห้ามเดินทางห้ามนู่นห้ามนี่ โดยเฉพาะ3เดือนต่อเนื่องกัน ดุลเกะดะห์ ดุลฮิจญะห์มุฮัรรอม เป็นเดือนฮาราม ไม่ให้ทำการสู้รบ ต้องวางอาวุธ ไม่ให้ ออกล่าสัตว์ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ต้องการความสงบเพราะเป็นอัชฮุรุลฮัจญ์ ช่วงเดือนทำอิบาดะห์ โดยรวมผู้ไปแสวงบุญมักกะห์ก็อยู่ใน ฤดูกาลนั้น ก็เลย ไม่สมควรที่จะให้บรรยากาศ มีการสู้รบฆ่าฟันหลั่งเลือดแม้กระทั่งล่าสัตว์ ก็เป็นเดือน ฮาราม ก็ว่าไป เสร็จแล้วเดือนรอญับก็แตกมาอยู่เดือนเดียวๆก็ ห้ามเช่นเดียวกัน และ ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือถ้า ทำมาซี มาซีแปลว่าอะไร ฝ่าฝืน ทำผิด หลักการศาสนา โทษก็จะยิ่งหนัก เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเดือนรอญับเนี่ย ควรจะ ให้มี อามาล กิจกรรมต่างๆที่เป็น อัสซอลิฮะห์ ที่ซอและห์ แล้วก็ ที่ซอและห์ในที่นี้ก็คือ ที่สืบทอด โยงไปถึงต้นฉบับ ไม่ใช่คิดเอาเอง ไม่ใช่เลียนแบบ ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมหรือประเพณี ต้องโยงไปถึงต้นฉบับ ของศาสนา ที่สืบทอดมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือ โยงไปถึง ลูกศิษย์รุ่นแรกของท่านรอซูลคือเหล่าซอฮาบะห์ โดยเฉพาะอบูบักร อุมัร อุสมานอาลี ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับรองเอาไว้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้ามีหลักฐาน เชื่อมโยงไปที่นบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ชัดเจน ทั้งหมดก็ เหมือนกับว่า ไม่มีน้ำหนัก ก็พักไว้ก่อนจนกว่าว่าจะไม่พบ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แสดงเอาไว้ที่เรียกว่าซุนนะห์ก็ไปดู ในช่วง ถัดไป ไม่ใช่เอาช่วงถัดไปมาแข่งกับช่วงของท่านนบีไม่ใช่ ต้องเข้าใจตามนั้นวัลฮัมดุลิลละห์ที่ยังมี บางกลุ่ม บางที่ บางโรงเรียน บางมัสยิด ที่เข้าใจ ตาม ที่เป็นแนวของสลัฟ ที่ว่านี้ก็ถือปฏิบัติ ดังนั้น พี่น้องครับ เรื่องศาสนา ไม่ใช่เป็นเรื่องหลักลอย ไม่ใช่เป็นเรื่องของสติปัญญาเข้ามาแทรก เป็นเรื่อง ของการนักอลภาษาอาหรับ นักแปลว่าถ่ายทอด ถ่ายทอด ซึ่งนักวิชาการศาสนาอุลามะในเรื่องของศาสนานั้นเข้มงวดมาก เข้มงวดมากในการถ่ายทอดโดยเฉพาะหะดีษ เขาจะดูว่า คนถ่ายทอดอยู่ในระดับไหน อะกีดะห์ถูกต้องไหม จอมโกหกหรือเปล่า มารยาทไม่ดีนิสัยไม่ดี รายงานหะดีษมาถ้าไม่เหมือนใครนี่ ก็จะเป็นหะดีษที่ไม่มีน้ำหนัก เรียกว่าไม่ซอฮีฮ์ ถ้ามีตรงอื่นมาคล้าย มาเหมือนอยู่บ้างเอาเลื่อนลำดับลองไปหน่อยเป็นฮัสซัน ถ้าไม่มีเลยไม่ดออีฟก็โกหกมักซูบ แต่ว่านักวิชาการก็ยัง บอกเอาไว้ว่าถ้าหะดีษดออีฟที่ไม่รุนแรง หมายถึงแปลแล้ว มันไม่ขัดต่อหลักหะดีษที่ซอฮีฮ์ก็อะลุมอร่วย อย่างกับในเดือนนี้ ก็มีหลายช่องจากมือถือ เห็นไหมครับมือถือ เป็นวิวัฒนาการ ที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วเป็นวิวัฒนาการที่ชี้ถึงอัลลอฮ์เลย แต่หลายคนทราบไหมครับ บอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัชอัลลอฮ์รู้ทั้งหมดเห็นทั้งหมดทำได้ทุกอย่างเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็สติปัญญาเราเข้าไม่ถึงไง ก็มาดูสิ มัคลูกที่อัลลอฮ์สร้างมา คนน่ะ เป็นมัคลูกใช่ไหม เก่งใช่ไหม มีกำลังใช่ไหม ปราดเปรื่องใช่ไหม แต่ว่าอยู่ในกรอบจำกัด พอหมดกำลังเดี่ยง หมดอายุตาย หมดความแข็งแรงติดเตียง นั่นแหละ ไม่สมบูรณ์แต่อัลลอฮ์ยิ่งกว่านั้น กอยะตุลกะมาลที่ภาษาอาหรับบอก ที่สุดของความสมบูรณ์แบบไม่มีเกิดบกพร่องตำหนิใดๆลายัลฮะกุฮูนักซุนวะลาอีบุนภาษาอาหรับบอก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราอย่าเอาคุณภาพของเราไปเทียบ เราได้มาเท่าที่ถูกให้ เพราะไม่ถูกให้ก็หมดแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามอ่ะ อย่างกับมือถือเนี่ย โลกทั้งโลก มาอยู่ในแผ่นบางๆทั้งหมด เอาจะเอาให้ใหญ่กว่านั้นไปอีกหน่อย ทั้งโลกครับ ไม่ใช่ที่เดียวครับ นี่ขนาดมัคลูกนะ เห็นหรือยังว่า เดชานุภาพของอัลลอฮ์น่ะขนาดไหนนี่ขนาดมัคลูกยังเป็นขนาดเนี้ย ยังกับดูเวลาเดินทางอ่ะ ไปไม่ถูก กด PTS มันก็จะชี้ แล้วเชื่อไหมว่าบนท้องถนนรถเป็นล้านคัน ที่จะต้องใช้ PTS เดียวกันเนี่ย ถามว่ามันพูดมาได้ยังไงเป็นล้านในเวลาเดียวกันนี่ กลไกที่มนุษย์คิดขึ้นมา ชี้ถึงอัลลอฮ์ครับ อัลลอฮ์ผู้มีเดชานุภาพยิ่งกว่านี้หลายเท่า ไม่ต้องไปฉงนเลยเพราะฉะนั้น ในทุกวันเนี่ย เราให้สิทธิ์ต่ออัลลอฮ์ ครบแล้วหรือยัง สิทธิ์ที่อัลลอฮ์จะต้องได้ก็คือ ทุกคนที่เป็นมนุษย์ ทุกคนที่เป็นมนุษย์ จะต้องรับเอา หลักการ ที่อัลลอฮ์ทรงวางเอาไว้ให้ที่เรียกว่าศาสนา มาปฏิบัติ ประจำตัว ประจำชีวิตประจำวัน แล้วก็ หลายคนก็มักจะ ถือว่าการปฏิบัติในเรื่องของศาสนามันก็จะอยู่ที่มักกะฮ์ จะอยู่ในมัสยิด จะอยู่ในที่ละหมาดไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่ของชีวิตก็จะไปหมกมุ่น อยู่กับดุนยา แล้วดุนยาในขณะนี้ ทั้งหมดอยู่ในมือเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลา ตลาดอยู่แค่ไหนก็ 2-3 นาทีของมาถึงแล้ว ตะกอรุบ อัลอัสวากใกล้วันกิยามะฮ์หลักฐานบอกอย่างนั้นตลาดจะอยู่ใกล้ไปหมดก็นี่ไง นั่งอยู่ที่บ้าน กดกิ้งเดียวประเดี๋ยวเดียวมาส่งแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไป อยู่คนละแดน กิ้งเดียว เห็นหน้าเห็นสีด้วย ต่อไปน่าจะได้กลิ่นด้วยนะ ถ้าวิวัฒนาการมากขึ้น ขนาดนั้นเลยครับ ทุกอย่างเนี่ยเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ทั้งหมด แต่ว่า อย่างเดียว อย่าไปหมกมุ่นกับมันจนเกินไปนัก เหมือนกับ ที่ชีวิต หมกมุ่นอยู่กับดุนยา ไม่มองเรื่องศาสนา ไม่มองเรื่องอิบาดะห์โดยเฉพาะในเดือนนี้เดือนรอญับ ก็ให้เน้นไปที่อามาลุลค็อยร กิจการที่เป็นสิ่งที่ดีผลบุญจะทวีคูณ ก็ไม่ค่อยจะสนใจ กลับไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของดุนยาจนกระทั่งช่วงหนึ่ง ได้เกิดแนวความคิด ตั้งมัซฮับขึ้นมาเป็นมัซฮับ ตอรีกอหรือตอริกัตหรือซูฟี ดีครับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ รบ เพื่อต่อต้านกลุ่มที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยาจนเกินไปไง พยายามจะเรียกร้องให้คนสนใจเรื่องของอัลลอฮ์พยายามเรียกร้องให้คนเข้าสู่ศาสนาทำไงให้ใกล้ชิด จึงเกิดมัซฮับ แนวตอรีกอหรือตอริกัตขึ้นมาซึ่งต้นฉบับเดิมไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่ที่มันไม่ดีน่ะ ชื่อดีแต่เอามาใส่กับพฤติกรรมที่มันไม่ดี เช่น นิยม ตะอัสซุบภาษาอาหรับเรียกว่าชาตินิยมถ้าแปลรวมๆ กับคน กับมัซฮับ กับคำพูดที่ถูกเสนอโดยเฉพาะกดดูแล้วก็ไปหาที่ชอบ แล้วก็เอามาอ้างโดยไม่ได้ดูว่าไอ้ที่เขามาอ้างนะมันโยงถึงนบีไหม เพราะนั้นต้องมีวิจารณญาณ มีบาซีเราะห์ครับ ในเรื่องของศาสนาต้องเลือกสรรหน่อย ไม่ใช่เลือกแต่ของกิน ไม่ใช่เลือกแต่ของใส่ไม่ใช่เลือกแต่ที่อยู่เรื่องศาสนาก็ต้องเลือก ถูกใจเอาหมดอย่าเพิ่งครับ ต้องถูกต้องแล้วก็โยงถึงที่มาเพราะนั้น แนวตอรีกอหรือตอริกัตนี่ ต้นฉบับเดิมอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีคอลิฟะห์หมดเป็นซูฟีทั้งหมดครับโดยเฉพาะอบูฮุไรเราะห์แต่ซูฟีรุ่นนั้นไม่ใช่อย่างนี้ครับ ไม่มีลิงโลดในการกระเตะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตรงๆแต่มาซูฟีหลังๆนี่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นยังไงครับ บางทีก็เอา ดีดสีตีเป่าเข้ามาควบดนตรี บางทีก็ ดีเกตจนกระทั่งอาเซกตามภาษาจนกระทั่งลูกปอภาษามันเลยว่าขึ้นกระโดดเฮวเฮวเฮวจนกระทั่ง ชักกระเดวกระเดวก็มี เนี่ยไม่ใช่อยู่ในรูปของอิสลามเลยซอฮาบะห์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนบีก็ไม่ได้เคยสั่งสอนเอาไว้อย่างนั้นเลย แต่บางที ในหมู่มุสลิมก็กระเดียดกระเดียดไปทางนั้น คิดว่าเคร่งที่สุดดีที่สุดเข้าถึงอัลลอฮ์ที่สุดนบีไม่ได้บอกว่าต้องเป็นตะซอวุฟถึงจะเข้าถึงอัลลอฮ์ ที่จะเข้าถึงอัลลอฮ์ก็คือมุวะฮิด มุวะฮิด คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ นับถืออัลลอฮ์ศรัทธาในอัลลอฮ์อย่างถูกต้องตามตัวบท ไม่ใช่คิดเอาเองแล้วก็เอามาใส่ เพราะนั้นอะไรก็ช่างถ้าหมกมุ่นจนเกินไปแม้กระทั่งในเรื่องศาสนา จนผีศาสนาเข้าพูดหยาบๆหน่อยก็หมกมุ่นโดยไม่ดูว่า ศาสนาที่แท้จริงของมุสลิมน่ะมันต้องมายังไง มันต้องเอาอะไรเป็นเครื่องยืนยัน แล้วถ้ามันไม่ถูกทำยังไง เพราะถ้าไม่ถูก มันก็ไม่ได้มีคุณอนันต์หรอกครับ มันมีโทษมหันต์ แต่โดยเฉพาะจากสื่อที่บอกเนี่ยก็คือมือถือ ไม่มีใครควบคุมครับใครพูดเก่งก็หลงได้ใครมีสตังก็ไปซื้อเวลาได้เหมือนกับวิทยุเหมือนกับโทรทัศน์ ใครทำถูกกฎหมาย มีกำลังก็ไปซื้อเวลามาก็พูดได้ตามชอบเพียงอย่างเดียวว่าอย่าไปขัดกับกฎหมายก็แล้วกัน แต่หารู้ไหมว่าอิสลามก็เป็นกฎหมายอย่างหนึ่ง ไม่ใช่สร้างภาพให้น่าเชื่อถือดูให้มีน้ำหนักแล้วก็ออกมา โดยไม่ได้รับผิดชอบว่า มันมีคุณค่ามันจะได้รับ ภาคผลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ไม่ได้ดูตรงนั้น และแถมยังเป็นโลโก้ชั้นหนึ่งอีก ในเรื่องของศาสนาเอาโลโก้อิสลามมาเชิดชูก็เรียกร้องสิ เรียกร้องความสนใจเรียกร้องน้ำหนักเรียกร้องการบริจาค จนกระทั่งท่วมท้นในบางที เอา ลิขสิทธิ์การครอบครองทรัพย์มาถือไว้ เป็นหน้าเป็นตาเป็นกำลังที่ตัวเองจะทำอะไรก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงข้ออ้าง ที่ไปเรียกร้องผิดวัตถุประสงค์ก็จะโดนสอบสวนจะโดน คดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ฉะนั้น ในเรื่องของมือถือนั้น ก็อย่าหมกมุ่นจนเกินไปนัก ตั้งแต่ คนสูงวัยจนกระทั่งไปเด็กเล็กๆพอมันยุ่งยากนะก็เอามาเปิดให้ดูแล้วก็ปล่อยมันก็จะเงียบก็บอกว่าหมดความรำคาญ และที่ปล่อยให้ดูนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไร จนกระทั่ง อยู่โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถม ต้องขนีบกันแล้วต้องถือกันแล้ว และโดยเฉพาะถ้าไม่มีมันก็จะ ไม่ ทันกับข้างเคียงไม่ทันกับชาวบ้าน ต้องกลั่นกรองดูบ้างนะครับว่า เด็กๆเหล่านั้นติดพันอยู่กับอะไร เกมบ้างการ์ตูนบ้างไร้สาระบ้าง เหมือนกับผู้ใหญ่บางคนก็ติด หามรุ่งหามค่ำ จนกระทั่งบางครั้งลืมทานอาหารลืมนอน เป็นอันตรายนะครับ ถ้าหมกมุ่นทุกอย่างถ้าหมกมุ่นเป็นอันตรายหมดแต่ละอย่างมันมีกรอบของมันมีขนาดของมัน อย่าให้มันฟุ้งเฟ้อจนเกินไปนัก มันก็จะเป็นพิษแล้วก็พอติด แล้วแก้ยาก แก้ยากมาก เหมือนกับเรื่องศาสนาที่บอกว่าผีศาสนาเข้า ทำไมจึงใช้คำพูดว่าผีก็คือศาสนาที่มันไม่ถูกต้อง ทำมานานเคยชิน มากเยอะ มีอำนาจ ก็เลยปลดยาก ถึงแม้ว่าจะไป รู้มาในตอนหลังก็ทำยังไงอะ มัน ติด กินใจมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายโบราณก็เลยปลดลำบาก ไม่มีคำว่าลำบากครับ พอมันเสียซะแล้วเนี่ยขายังต้องตัดเลย มือยังต้องตัดเลย หัวใจยังต้องเอาออกเปลี่ยนเลยถ้ามันเสียแล้วอ่ะ แล้วจะไปรู้สึกว่าเอ๊ะนานแล้ว ลงทุนมาเยอะแล้วเยอะมากที่คนหันเหไม่ใช่ครับ ความมากนี้ไปต่อรองกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น มีคุณอนันต์ ก็มีโทษมหันต์โดยเฉพาะในเรื่องของวิวัฒนาการของมือถือ มีประโยชน์ครับแทนที่จะเสียเวลาเดินทางไป โทรกดหาถามข่าวข่าวจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ สื่อใหญ่ๆอย่างกับโทรทัศน์อย่างกับอะไรต่อมีอะไรนี่ก็จะ ตกลำดับไปหมดแล้วย้ายไปอยู่มาอยู่ในมือถือกันหมดเพราะนั้นระวังให้ดีครับ ควบคุมหน่อย ควบคุมหน่อย และโดยเฉพาะบางทีพอตกรุ่นเนี่ย ต้องเปลี่ยนละมันไม่ทันยุคมันไม่ทันสมัยในหมู่วัยรุ่นนี่ก็จะมา แข่งขันกันในเรื่องของรุ่นเหมือนกัน นะครับ อันเนี้ยก็จะต้องรักษาเพราะทรัพย์สินทุกเม็ดทุกบาททุกสตังค์นั้น สำหรับมุสลิมมีราคาครับ อย่าได้ปล่อยให้มันไร้สาระ อย่าได้ปล่อยให้มันหมดไปและที่มี ราคาไม่น้อยไปกว่าทรัพย์สินก็คือเวลา เวลาแต่ละวันเนี่ย24 ชั่วโมงเท่ากันแหละ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อะ คิดว่าไม่เหมือนกันครับ บางคน24 ชั่วโมง นอนอยู่ท่าเดียวกับมือถือ บางคน24 ชั่วโมงนี่เขาไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำทำไม่รู้กี่ร้อยอย่าง ต่างกันมากเลยและโดยเฉพาะที่หมกมุ่นอยู่กับมือถือนั้น ไม่ได้มีสาระ แทนที่จะเป็นเรื่องหลักศาสนาที่เขาแปล แทนที่จะเป็นรายงานทางศาสนาเกี่ยวกับความหมายของหะดีษความหมายของกุรอานเปล่า กลับไป หมกมุ่นอยู่กับเรื่องไร้สาระคุยเข้าไปคุยเข้าไปหาสิ่งที่ชอบแล้วก็ถูกใจ เพราะนั้นระวังครับ มันแทรกมากับความเจริญ แล้วมันก็จะทำให้เสียหายไปหมดโดยเฉพาะเวลาผ่านไปแล้วเอากลับมายากครับ เนี่ยก็หมดไปอีกปีหนึ่งแล้วขึ้นมาในปี ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนใจหรือยังครับ ที่จะอพยพ ฮิจเราะห์ จากสิ่งผิด จากสิ่งที่ไม่ถูก ให้มันเป็นความสดใส เป็นผลบวกแห่งผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าปล่อยให้มันกิน เวลาเราไป กินสุขภาพ ทั้ง สมองทั้งสายตา กินสุขภาพก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนกินสายตาก็คือไปเข่งเพ่งอยู่กับสิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์โดยเฉพาะเด็กๆนี้ต้องควบคุมนะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ดูให้ดีครับ เวลานอนก็ไม่ได้นอนเวลากินก็ไม่ได้กินเป็นพิษทั้งหมดครับแล้วก็จะส่งผลในบั้นปลายของชีวิตก็จะไม่เหลืออะไรที่เป็นคุณค่าสักเท่าใดนั้นสิ่งที่มีคุณค่าอนันต์โทษก็มหันต์ถ้าใช้ไม่ถูกนะครับเพราะนั้นคงจะเป็นคำสอนเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกท่าน ที่ฟังแล้วก็ได้ยินที่จะควบคุมการดำเนินชีวิตของตนให้อยู่บนเส้นทางของสัจธรรมแห่งศาสนานะครับว่ากูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัตตะวาบุรเราะฮีมร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนาร